วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับตัวละครทั้งหมดในเกม EYES หรือว่าผีกระสือนั่นเอง ในเกม EYES มันจะมีผีอะไรบ้างนะแต่ว่าในเกมนี้มันมีผีทั้งหมดหลายตัวมาก และแต่ละตัวมันโหดมากๆเลยนะ เราไปดูกันซิว่า ผีแต่ละตัวในเกม EYES เนี่ยมันโหดขนาดไหน และเราจะหนีรอดจากผีพวกนี้ยังไง ไปดูกันเลยครับกับผีตัวแรก บทที่หนึ่งผีกระสือแห่งคฤหาสน์ร้าง จะผีตัวนี้มันจะล่องลอยไปล่องลอยมา มันจะล่องลอยมาอย่างช้าๆ คอยเฝ้าดูเราอยู่ และเมื่อมันพบตัวเรา ก็จะมีตัวหนังสือที่บอกว่าวิ่ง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 ผีกระสือแล้วมันลอยมาแล้ว มันมีไส้แล้วก็มีคอ มีผมยาว มันลอยมาลอยมาลอยมาจะกินไส้เรา เมื่อมันผ่านวัตถุอะไรก็แล้วแต่ วัตถุนั้นมันก็จะสั่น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 จนเราขนลุกและเมื่อเราเข้ามาในประตู มันก็อาจจะตามเข้ามาได้ เฮ้ย เข้ามาได้ยังไงเนี่ยผี ผีตัวที่สองชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาลผีสิง หากว่าเราเข้ามาในโรงพยาบาลผีสิง มันจะมีรูปประหลาดไม่ว่าจะเป็นรูปคน รูปโครงกระดูก และมันจะมีเจ้าตัวหนึ่ง มันคือปีศาจที่เฝ้าโรงพยาบาลนี้เฝ้าดูเราอยู่ ผีตัวนี้มันก็คือชาลีแห่งคฤหาสน์ร้าง มันเป็นผีผู้คุมนะ แต่ว่าด่านนี้มันจะพิเศษหน่อย มันจะมีขวดยาที่สามารถที่จะให้พลังวิเศษกับเรา เริ่มจากสูตรแรก ถ้าเรากินยาสีเขียวสองอันพร้อมกัน แต่หากว่าเรากินยาสีเขียวสองอันพร้อมกันแล้วก็มันจะทำให้เราเห็นถุงเงินทั้งหมด ทั้งหมดที่มันซ่อนอยู่ทั้งหมดเลยนะจะบอกให้ โอ้โห เห็นเป็นรูปสีส้มเลย นั่นแหละคือถุงเงินที่เราจะต้องไปเก็บ โอ้โห เห็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ต่อไปสูตรที่สองถ้าเรากินยาสีเขียวแล้วตามด้วยสีแดง หากว่าเรากินยาสีเขียวแล้วตามด้วยสีแดงแล้วก็มันจะทำให้เราได้พลังวิเศษนี้มา คือพลังล่องหน มันจะทำให้เราล่องหน ล่องหนไปในมิติมืด แล้วเจ้าผีชาลีจะมองไม่เห็นตัวเรา แม้ว่าเราจะเข้าไปใกล้แค่ไหนก็ตาม เจ้าผีชาลี แม้กระทั่งว่าเราทะลุผ่านมันไป มันก็จะมองไม่เห็นเรา พลังนี้ถือว่าเป็นพลังแฝงที่โหดมากๆ มันเป็นพลัง ulti ultimate เลยเชียวแหละ เจ้าผีชาลีจะมองไม่เห็นเราแล้วหายไปในรูปนั่นเอง โอ้ ขวดยาโคตรเท่ สูตรที่สาม เมื่อเรากินยาสีแดงบวกกับสีเขียว มันจะทำให้เราวิ่งไวขึ้น เมื่อเรากินยาสีแดง แล้วตามด้วยยาสีเขียว มันจะทำให้เราได้พลังวิ่งเร็ว แต่แค่มีเวลาจำกัดเท่านั้น มันจะทำให้เราวิ่งเร็ว วิ่งหนีผีอย่างเร็ว วิ่งอย่างกับเดอะแฟลชนะดูสิ โอ้โห วิ่งลงบันได เกือบตกบันไดไหมล่ะ ถือว่าเป็นสูตรยาที่ลึกลับ และทำให้เราวิ่งเร็ว สูตรยานี้อย่าลืมไปใช้กันนะ โคตรเร็วเลยครับ สูตรยาที่สี่ ถ้าเรากินยาสีแดงบวกกับยาสีแดง มันจะทำให้เราได้พลังตา พลังตาการมองเห็นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นตั้งห้าอันเลยนะ มันจะทำให้เรามองเห็นผีชาลีว่าผีชาลีไปทางไหน มองเห็นแบบไม่จำกัดตั้งห้าครั้ง โอ้ ผีชาลีมาแล้ว เฮ้ย มาทางไหนอ้อมาข้างหลังเราอ่ะสวยแล้ว สัตว์ประหลาดตัวที่สามสุนัขปีศาจเฝ้าโรงเรียนเจ้าสุนัขตัวนี้มันไม่มีตาแต่ว่ามันโคตรโหดสุนัขตัวนี้มันจะอาศัยอยู่ในโรงเรียนเมื่อถึงคาบเรียนประตูมันจะเปิดทั้งหมดผีสุนัขปีศาจตัวนี้มันจะชอบกินเนื้อด่านนี้ก็เลยมีเนื้อให้เราเก็บแต่ว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันจะตามหานายของมันมันจะขออาหารกินตลอดเวลาถ้าเราไม่มีเนื้อให้มันกินแล้วก็มันก็จะมากินเราแทนถ้าเรามีเนื้ออยู่ในมือเราก็ต้องโยนเนื้อให้มันกินมันจะกินแป๊บเดียวเพราะว่ามันตะกับตะกามมากจะกินทุกอย่างกินแล้วมันก็บอกว่าไม่อิ่มไม่อิ่มมันจะกินอยู่อย่างนั้นถ้ามันกินหมดแล้วก็มันก็จะกลับมากินเจ้าของที่ให้อาหารมันแทนโอ้โหเจ้าผีบ้าผีที่สี่ ผีแม่มดแห่งคฤหาสน์ต้องคำสาปเจ้าผีแม่มดนี้ถ้าเป็นไปได้จงวิ่งหนีให้ไวผีตัวนี้มันจะมีลูกเล่นหน่อยมันจะมีกับดักปีศาจถ้าเราไปโดนมันแล้วก็มันจะต้องทำให้เรากดถ้าเรากดไม่โดนสีเขียวแล้วก็จะมึนหัวมึนหัวอยู่อย่างนั้นเจ้าผีตัวนี้มันเป็นผีแม่มดที่ชอบวางกับดักไปมาแต่ถ้าหากว่าเราโดนกับดักแล้วเรากดสีเขียวได้ถูกเราก็จะไม่โดนมึนหัวแต่ผีแม่มดตัวนี้มันจะเฝ้าดูเราอยู่ห่างๆดูอย่างห่างๆอย่างห่วงๆมันจะคอยเฝ้าดูให้เราติดกับดักมันแต่ถ้าหากว่าเราเผลอมันก็จะจัดการเราในทันที โอ้โห กับดักโคตรเยอะถ้าหากดูจบแล้วก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะผีโคตรโหดในเกมนี้บอกเลย